ผม ก็ขอสวัสดีครับผมวันนี้ก็ เป็นวันที่อยากจะท่องเที่ยวสักวันนะไม่ใช่ท่องเที่ยวฮะไปถ่ายรูปนะ พอดีมาที่บ้านป่านะ ที่อำเภอฮอดนะฮะ พอดี ชวนป่าไปเที่ยวด้วยนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นป่านะฮะมารอที่หน้าบ้านป่าแล้วนะครับ พอมาเจอป่านะครับป่าพร้อมแล้วครับผมคุณผู้ชม
มีเล็กงัดยางก่อนนะ
อะไรครับ
เล็กงัดยาง
โอ้มาถึงขนาดนั้นเหรอครับป๋า
เอานี่เตรียมไปหมดละ
จ้า โอ้เนี่ยรถป๋าคุณผู้ชม โอ้ป๋าพร้อมได้พร้อมมากดูดิ
สายเดียวสองคนกะ
ครับผมโอ้ชิวๆป๋านี่ฮะรถของป๋าก็สวยนะคุณผู้ชมโอ้ป๋าทำมาเยอะนะเนี่ย โอ้ คือวันนี้เราจะไปกันสองคันนะคุณผู้ชมไปปางมะผ้าเลยนะฮะ ถึงไหนถึงกันนะฮะเราก็ค่อยไปเรื่อยๆเนาะ โอเคนะเราจะออกไปข้างนอกนะ เอาไหนนี่ อันที่ไหนอร่อยลูก
คะ
อันไหนคะอร่อยคะ
ร้านนี้ดีที่สุดในกาลยาค่ะ
ใช่ไหม ที่สุดเลยเหรอเจริญพรญาติโยม
ที่สุดเลยค่ะเพราะ
<laughs> นี่เหรอ ป๋าป๋า นี่ก็บ่ายโมงพอดีนะฮะคุณผู้ชม ก็ถึงกัลยาพอดีนะฮะถึงหน้าโรงเรียนพอดีนะฮะออกตั้งแต่ แปดโมงนะฮะ เริ่มหิวแล้วครับผมมาถึงนี่ก็ นะครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวอย่างลำครับ
อะไรนะคะ
หน้าตกนี่เหรอ
ไม่มีค่ะมีน้ำใสกับต้มยำอะค่ะ
อ๋อต้มยำต้มยำลูก
ค่ะ
โอเคฮะ
นั่งรอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับไปได้กับปะใครหูใครหู ใครหูอ่ะ
ปิดเลย
บุญจะได้อ่ะ
ปิดกับค่ายแล้ว
ไปได้กะ
ถ้าถ้าเปิ้ลเปิ้ลครับเปิ้ลเปิดวะ
โอเคปะอันน่ะ เอาเดี๋ยวปะ พี่ก้า เราเอาวิบากมาสักกำนะป่ะเนาะ
เออ เดี๋ยวเราจะลง
วันนี้ฉันออกเดินทางทุกที่ที่ใจนำไป ท้องฟ้าสดใสอุ่นใจทุกก้าวไป มองดาวในยามค่ำคืนใจฉันลองลงสบาย ท้องฟ้าส่องดาวฉันพบความสุขในใจ เดินทางทุกทิศที่ฉันไป หัวใจเปี่ยมสุขพร้อมจะไปให้ไกล เสียงลมพัดเบาใจฉันลองลงสบาย
วิวสุดยอดครับคุณผู้ชม
ดิ่งลึกในใจพบกับความสุขใหม่ๆ
วิวแบบ คือเวลาเรามองลงไปอ่ะ คือแบบคล้ายตาลายอ่ะ มองภูเขาแล้วแบบเตะลูกตามากเลยอะนะ อืมย้อนแสง นะฮะ
ก้าวเดินในวันพรุ่งนี้พร้อมใจที่จะเผชิญทุกวันที่เดินไปหัวใจไม่หยุดเพลินเรื่องราวในชีวิตใหม่พบความสุขไม่ถึงจบในทุกๆก้าวเดินโลกทุกวันยังคงสด ทุกที่ที่ไปใจฉันยังคงร่าเริงไม่มีคำว่าเหงามีแต่เสียงหัวใจบอกทางเดินแห่งหัวใจฉันพบความสุขมากมาย
ดวงอาทิตย์ร้อนแรงใจฉันไม่แค่ไกลเส้นทางที่เดินเจอความสุขมากมาย แม้ฝนพรำลงใจไม่เคยหวั่นไหวทุกที่ที่ไปพบความสุขในใจ
เดี๋ยวเราไปสั่งกับข้าวกันนะครับผมคุณผู้ชม เขาบอกว่าเป็นอาหารพื้นพื้นบ้านนะครับ เราไปสั่งที่นี่เขามีนะฮะเดี๋ยวเราไปสั่งแป๊บๆนะฮะ สั่งกะเพรากับแม่นะฮะแม่ที่อะไรนะ หนูงอ
ใช่
นะครับผมอันนี้ก็ คืนละร้อยนะฮะทีนี้ก็คืนละร้อย อาหารนี่ก็ผมสั่งเป็นจานเดียว
เอา เอาน้ำพริกเหรอ
ไม่เอาผมเอาจานเดียวอ่ะ
เออน้ำพริกไม่เอาหรอ
จานเดียว เออเท่าไหร่
พริกเหรอ
เฮ้ยไม่เอาเอากะเพราอย่างเดียว ข้าวข้าวข้าวราดเลย เท่าไหร่
หกสิบบาท
หกสิบบาทเหรอ
เดินทางทุกทิศที่ฉันไป หัวใจเปี่ยมสุขพร้อมจะไปให้ไกล เสียงลมพัดเบาใจฉันลงลงสบาย ดิ่งลึกในใจพบกับความสุขใหม่ๆ
เขาต้องกินร้านแบบชาวบ้านข้างตังธรรมดาธรรมดาปะ
หลานสองคนกับหลานมงโก้มากัน หลานใหญ่นะ
ยุงน่าเด็ด มันเนี่ยเมฆมันเกาะไม่ได้อะป๋า
เออนี่นี่
วันนี้ฉันออกเดินทางทุกที่ที่ใจนำไป ท้องฟ้าสดใสอุ่นใจทุกก้าวไปมองดาวในยามค่ำคืนใจฉันลองลงสบาย ท้องฟ้าส่องดาวฉันพบความสุขในใจ เดินทางทุกทิศที่ฉันไป หัวใจเปี่ยมสุขพร้อมจะไปให้ไกล เสียงลมพัดเบาใจฉันลองลงสบาย ดิ่งลึกในใจพบกับความสุขใหม่ๆ
ก็ได้นะป๋านะ
อืม เอาฮ้อนเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มฮ้อนแล้วเนี่ย
เงียบจริงๆ ว้าว โอ้ โอ้
ในห้องแคบๆเวลาเนิ่นนานลัวความเครียดจากการใช้ชีวิตเพื่อนดิ้นรนเพื่อชีวิตความเหนื่อยล้าท้าทนสมองเริ่มนิ่งเคลื่อนตัวช้าลงเพื่อปากท้องทุกคนรู้และเข้าใจเดินออกจากห้องพร้อมมอเตอร์ไซค์
โอ้
วิ่งขับเรื่องเพื่อไปยังโลกนั้นกว้างใหญ่ ถึงได้รู้ว่า ชีวิตมันสำคัญ ให้เราเดินทางไปยังความสนุกและวิธีการชาร์จพลังสายลมแสงแดดป่าไม้และสิ่งรอบตัวเรารอยยิ้มความสุขเราเดินทางแม้มีคำถามแต่เราไม่เคยอยากรู้คำตอบฉันนี่คือความสุข ในห้องแคบๆกับเวลาเนิ่นนานลัวความเครียดจากการใช้ชีวิตเพื่อนดิ้นรนเพื่อชีวิต ความเหนื่อยล้าท้าถมสมองเริ่มนิ่งเคลื่อนตัวช้าลงเพื่อปากท้องทุกคนรู้และเข้าใจ เดินออกจากห้องพร้อมมอเตอร์ไซค์ บิดคันเรื่องเพื่อไปยังโลกนั้นกว้างใหญ่ ถึงได้รู้ว่า ชีวิตมันสำคัญให้เราเดินทางไปยังความสนุกและวิธีแห่งการชาร์จพลังสายลมแสงแดดป่าไม้และสิ่งรอบตัวเรารอยยิ้มความสุขเราเดินทางแม้มีคำถามแต่เราไม่เคยอยากรู้คำตอบฉันนี่คือความสุข
ไปรถจะถนนเลยป๋า โอเคเดี๋ยวนี้ก็มาส่งป๋าถึงแม่ฮ่องสอนนะฮะเดี๋ยวป๋าก็จะลวดกลับก็ได้ฮะลวดกลับอะลวดปิ๊ก อาจจะลวดปิ๊กเนาะป๋าเนาะ ถ้าป๋าเข้าขุนยวมก็อันก็กำเดียวนั่นกันนะ
และแล้วเดี๋ยวนี้จะจะพี่แพ้จะได้
อ่าผมจะ
ย้อนกลับ
น่าจะไปต่อฮะ
อ๋อ ไม่ได้อะไรผมได้จุดหมายยังบ่มีใช่ไหม
อ๋อเป็นอย่างผมผมเรื่อยๆฮะเพราะว่าผมมันพูดก็ชิวๆอยู่แล้ว
อ้าวก็ไปพูดเลย ไปนอนใน กอเซโลเลย
โอ้คาสิโลบัจใจแนวผม โอเคมาป่าส่งป่าที่นี่นะแล้วก็เราอาจจะแยกอาจจะแยกทางที่นี่แล้วป่ะเนาะ
และ
แยกกับป่าตรงนี้นะฮะ ป่าก็จะกลับฮอดนะครับเนาะกลับไปทางเอ่อคุณยวมเนาะป่าเนาะ ผมก็อาจจะย้อนไปที่อำเภอปายนะ แล้วก็ค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่า
เอาไงต่อ
ถ้าไกลสุดผมคิดว่าดอยอังขางที่ผมคิดไว้นะ
อ๋อ โอเคโอเคอ่า
<laughs> โอเคครับผมแยกทางก่อนนะครับผม
ครับครับ
โอเคครับผมขับรถดีด้วยป่าเด้อ
ครับผม
ครับผม